สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมประพันธ์จิระวังทีมงานรักบ้านเกิด .com ขณะนี้ผมอยู่ที่สวนกระท้อนของเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดปี 2551 คุณกีใจวงศ์ ผมอยู่กับปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้กับสวนกระท้อนที่ท่านทำอยู่ณขณะนี้ครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ห่อผลกระท้อนเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ซึ่งมีวิธีการเลือกผลก่อนห่อ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าการห่อผลกระท้อนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้แต่ความจริงแล้วมีเคล็ดลับและวิธีการที่จะทำให้ผลผลิตของกระท้อน ออกมาแล้วได้ผลผลิตดี วันนี้คุณกีใจวงศ์ยินดีที่จะเผยแพร่เรื่องราวนี้ผ่านทางrakbankerd.com นะครับ สวัสดีครับคุณกีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เรื่องของกระท้อน เราก็ทำมาค่อนข้างที่จะนานเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ ทีนี้ กระท้อนของเราผมถามก่อนตอนนี้เป็นพันธุ์อะไรครับตอนนี้ฮะ
นี่พันธุ์ ปุยฝ้ายครับ
ปุยฝ้ายนะครับ ผลผลิตที่ออกมาเนี่ย ลูกประมาณเท่าไหร่ครับ ถึงสามารถที่จะคัดเลือกได้
ลูก ประมาณลูกแค่นี้ครับเขาก็ห่อ
ประมาณนี้ถ้าเทียบกับกำมือเนี่ยนะครับประมาณนี้มันจะใช้เวลากี่เดือนครับ
ครับ ครับ เดือนกว่าแล้วครับ
ประมาณเดือนกว่าถึงจะได้ผลผลิตแบบนี้
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันออกลูกมาเนี่ยอย่างกิ่งหนึ่งเนี่ยโอ้ลูกมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ครับเหมือนกิ่งนี้
มีสี่ห้าลูกนี่เขาก็
เอา ให้ง่ายๆก็แล้วกันอ่ะกิ่งนี้
ครับ ที่นี่
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้เราต้องยังไงต่อฮะ
เขาต้องแต่งครับ
ถ้าเกิดว่าจะห่อ
เขาต้องแต่งต้องคัดออก
อ๋อ
เพราะว่าอันลูกมันจะเล็กครับ
ต้องตัดใบ
ครับ
เอาต้องตัดทิ้งด้วยเหรอฮะ
ต้องตัดทิ้งครับไม่ต้องเสียดายมัน
อ๋อ
มันต้องเสียดายมัน
ทำไมต้องตัดทิ้งครับ
มันลูกมันเยอะลงไปมันลูกมันจะเล็กครับ
ถ้าเกิดว่ามีเยอะลูกก็จะเล็ก
ครับ
เพราะ
เพราะว่ามันแย่งอาหารกัน
กิ่งหนึ่งมันจะแย่งอาหารกัน
ครับ
ก็ต้องให้เหลือลูกที่มันโตๆแล้วสมบูรณ์ที่สุด
ลูกที่สมบูรณ์ ครับ
อ๋อหลังจากนั้นต้องห่อ
ห่อ
ทำไมถึงห่อ
ถ้าบ่ห่อแมลงวันทองจะเจาะ
ศัตรูของมันคือแมลงวันทอง
ครับ
ถ้าห่อจะช่วยป้องกันแมลงวันทอง
ครับ ครับแมลงวันทองก็เจาะ
เราใช้ อะไรห่อ
ถ้าห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ครับ
อ๋อหนังสือพิมพ์เอาง่ายๆเนี่ยนะครับกระดาษหนังสือพิมพ์
ครับ
แบบนี้นะ
ครับ
สมมติว่ากระดาษหนังสือพิมพ์เป็นแบบนี้
ครับ
แบบกว้างๆแบบนี้
มันเบิ้งนี่เขามาพับเกิง
พับยังไง
มาพับเกิงนี่มันจะได้หนาหน้อยนี่
พับแบบนี้นะ
ครับ
คือตอนแรกเป็นแบบนี้นะแล้วก็พับแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ยังไงต่อ
แล้วก็เขาก็มาแม็ก
พับลง
เป็นถุงครับ
พับลงแล้วก็
แม็กเป็นถุงอย่างนี้
พับลงแบบนี้แล้วก็
ครับ เป็นซอง มันจะเป็นซองกวงอย่างนี้
อ๋อ อ๋อครับอ๋อแบบนี้ฮะท่านผู้ชม
ครับ
เย็บเสร็จก็จะเป็นแบบรูแบบนี้
ครับ
เรารูแบบนี้
ให้รู้แบบนี้แต่บางคนปิดตูดบ่ต้องปิดก็ได้ สัญชาตญาณของแมลงวันทองนะมันเขาบอกเข้าทั้งตูด
มันก็จะออกเป็นรูแบบนี้นะ
เป็นหูแบบเนี้ย
แล้วยังไงต่อ
แมลงวันทองนี่มัน เป็นอย่างนี้นะครับแมลงวันทองนี่มันจะล่อควันเนี่ย ถ้ามันจะลงมามันจะมาเจาะผลไม้มันจะมาตัวควันเนี่ย เขาต้องมัดนี่ให้มันแน่น
อ๋อ
เขามัดไว้ให้มันลง เข้านี่ได้ ตั้งตูดนี่มันมาเข้า
มา เอาแล้วก็ปล่อยให้โล่งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โลกเนี้ย
ทีนี้นานไหมครับต้องใช้เวลาอีกนานไหมกว่ามันจะโตแล้วก็เก็บ
จับนี่ ก่อน มันจะสุกกับพ่นนะต้ามาสุกกันนะ
กี่เดือน
นี่มันสุกเดือน กันยา
นับจากนี้เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาประมาณ4
เดือนกันยาสุกอะ
เดือนนะ
ครับ
4 เดือนก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้
ครับเก็บผลได้
นอกจากมันป้องกันแมลงวันทองแล้วมันป้องกันอะไรได้อีก
ก็เขาประหยัดครับการพ่นยาเขาก็ไม่ได้พ่นยาเนี่ยเขาห่อแล้วเขาพ่นกันแล้ว
หมายถึงยาฆ่าแมลงไม่จำเป็นที่จะต้องพ่น
เขาไม่ต้องพ่นนะ
เพราะตัวเนี้ยมันช่วยได้อยู่แล้ว
ช่วยได้ช่วยกำบังอยู่แล้ว
อ๋อ ครับนี่คือเรื่องราวที่ผมนำเสนอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันครับทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชมคลิปเกษตรดีๆเหล่านี้ได้ผ่านทางrakbankerd.com นะครับวันนี้ทีมงานก็ต้องขอบคุณลุงกีคุณพ่อกีมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านสามารถที่จะติดตามรับชมคลิปดีๆเหล่านี้ได้ผ่านทาง rakbankerd.com วันนี้ทีมงานขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ